วันนี้เรามาที่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อย ซอย สิบ อีกครั้งกับเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ ของเขา
อ๋อของเหรอ
อืม
อร่อย ไส้อร่อยมาก อืม
สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้อยู่กับไอแทนแทนไอทิมทาน ณสถานที่เกิดเหตุเจริญนครซอย สิบ วันนี้เราอยู่กันในช่อง iTAN TV นะครับกับรายการแทนแทนแทน แล้วตรงนี้เชื่อว่าคุณผู้ชมคงเคยเห็นผ่านตามา ไม่มากก็น้อยว่าผมเคยมาที่นี่แล้ว วันนี้เรามาที่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อย ซอย สิบ อีกครั้งกับเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ ของเขา เราเข้าไปดูกันดีกว่าว่าทำไมร้านไอศครีมร้านนี้ถึงทำให้เรากลับมาซ้ำในรายการใหม่ทางช่องใหม่ iTAN TV และเหมือนเดิมครับวันนี้เราไม่ได้มาคนเดียว เดี๋ยวจะมีแขกรับเชิญอยู่ในช่วงท้ายของรายการ ติดตามให้ดีว่าเขาคือใครสำหรับวันนี้นี่เป็นจุดแรกที่เราจะเห็นว่าร้านนี้ได้มีการพัฒนาจากทุกๆ ครั้งที่คนเห็นมา ไมโครโฟนละลายอืมไมโครโฟนนี่อร่อยนะเนี่ย และนี่คือคุณบอลครับ อ้าวคุณไปไหนมา
สวัสดี
<laughs> นี่ครับ วันนี้เรากลับมาอีกครั้งคุณผู้ชมเพราะว่าเราเห็นการพัฒนาของ Baked by Ball หรือ หนึ่งร้อยซอยสิบ ว่าวันนี้สิ่งที่สร้างชื่อออกไปในโซเชียล มันไม่ได้มีแค่ไอศครีมอีกแล้ว มันมีขนม เดี๋ยวก่อนเราจะไปดูขนมกัน เล่าก่อนนิดนึง บอลเป็นใคร
ก็เป็นเชฟขนมหวานนะครับอยู่ที่อเมริกามาก่อนนะครับอยู่ที่โรงแรมแถวเบเวอร์ลี่ฮิลล์ครับผม
โอ้ยโรงแรมย่านหรูเลย
ประมาณประมาณสองสามปีฮะ
เราไปเจอการเรียนรู้การทำไอศครีมจากโรงแรมนี่เหมือนกัน
เรียนที่โรงเรียนก่อนนะแต่โรงเรียนอะสอนสอนแค่คลาสเดียว
อ่า
basic จบปุ๊บแต่ที่เหลือคือต้องไปทำงานจริงอ่ะคือไปไปฝึกอยู่ที่โรงแรมตรง
โรงเรียนก็คือที่อเมริกาถูกไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วหลังจากวันนั้นเราค้นพบการไปทำไอศครีมจริงจังแล้วเราไปไหนต่อ
ย้าย transfer จากโรงแรมเนี่ยเข้าไปอยู่ร้านอาหารของเชฟวูฟแกงพัก
นี่คือถามแบบเจาะลึกเลยนะ เราได้เรียนรู้อะไรจากการอยู่กับเชฟระดับโลกแบบนี้อีกบ้าง
ใช้วัตถุดิบไม่มีแต่งสีแต่งกลิ่นคือฉันอยากทำสตรอเบอรี่ฉันก็ใส่สตรอเบอรี่ฉันอยากทำส้มฉันก็ใส่ส้ม
นั่นเลยเป็นที่มาของร้อยซอยสิบว่าเราเลยใช้วัตถุดิบที่ผลิตจากธรรมชาติทั้งหมด
ใช่ครับ
มาเป็นไอศครีมถูกไหม
ใช่ครับ
วันนี้เลยเป็นที่มาว่าเฮ้ยพอเราได้ลิ้มรสไอศครีมของบอลติดใจกลายเป็นลูกค้าประจำมาแล้วมาอีกจนสุดท้ายเนี่ยเราคงอยากจะต้องกลับมานำเสนอในเวอร์ชั่น สองจุดศูนย์ เดี๋ยวเราตามไปดูตรงตู้ขนมกันบอลครับ
ครับผม
นี่คือเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ ของ
ใช่ครับ
Baked by Ball มีเลมอนทาร์ตมีชูครีม มีทีรามิสุมีพีแคนพายมีอะไรก็ไม่รู้ที่อ่านไม่ออกอีกเต็มเลยวันนี้เวอร์ชัน
ใช่ครับ
สองจุดศูนย์ ของที่นี่ อะไรเป็นไฮไลท์ในนี้
ไฮไลท์เป็นทีรามิสุครับ
นี่คือทีรามิสุ
ใช่ครับ
เอ้ย มันเป็นขนมของอิตาลีนี่
ใช่ครับ แต่ว่าตอนเรียนปีแรกเนี่ยพวกเพื่อนๆเขาก็ตระเวนกินเบเกอรี่กันผมก็ตามพวกเพื่อนฝรั่งเพื่อนญี่ปุ่นเพื่อนไอ้กันไปกินด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ปรากฏว่าเป็นครั้งแรกที่กินทีรามิสุแล้วขม
อ่าเพราะมันมีกาแฟ
ทุก
ถูกไหม
เหล้าขมเหล้าฮะแต่ปรากฏว่าพอมีเหล้าปุ๊บเนี่ยตอนนั้นกินกินขนมที่ใส่เหล้าครั้งแรกก็แบบไม่ชอบแบบโอ้โห
อืม
แต่เพื่อนทั้งโต๊ะกรี๊ดกร๊าดและร้านนี้เป็นร้าน top ของของ แอล เอ ครับกินเสร็จผมก็แบบว่าทำไมคนอื่นชอบผมไม่ชอบก็เลยตั้งแต่นั้นมาเริ่มตระเวนกินทีรามิสุใน แอล เอ
ว่าจะเจอที่ชอบไหมแล้วเจอไหม
ใช่ครับ ก็ไม่เจอครับจนกระทั่งเรียนจบสองปีครับกลับไปกินใหม่ร้านนี้อยากรู้ว่าเฮ้ยตอนนี้เราทำเป็นแล้วไหนลองไปกินซิปรากฏว่าชอบอาจจะเป็นเพราะว่าตระเวนกินกับเพื่อนเราก็เริ่มเริ่มรู้แล้วว่าอ๋อทีรามิสุมันต้องเป็นแนวนี้นะอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วผลสุดท้ายคือพอมาทำปุ๊บเออมัน รสชาติเขาอะกลายเป็น benchmark ว่าแบบมันต้องมันต้องมันต้องเบอร์นี้นะตัวต่อไปถ้าพูดถึงอเมริกาไม่พูดถึงชีสเค้กไม่ได้
ต้องเบอร์นี้ โอ้นี่คือนิวยอร์กชีสเค้ก
ใช่ครับนิวยอร์กชีสเค้ก
เดี๋ยวอันนี้ถามเป็นความรู้ผู้ชมก่อนทำไมมันถึงต้องนิวยอร์กชีสเค้กมันมีจุดกำเนิดที่นิวยอร์ก
ใช่ครับแต่มันมีร้านดังอยู่ที่นิวยอร์กแล้วทุกคนไปก็ต้องไปกินอยู่ตรงถนนบรอดเวย์กับอีกถนนหนึ่งชื่อจูเนียร์
แล้วเราชอบไหมวันนั้นที่ไปกินเราชอบไหม
แรกๆก็เหมือนทีรามิสุเลยครับกินแล้วแบบโอ๊ยเข้มข้น <chuckles> จุกอกอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
พอตอนหลังผมพัฒนาว่าเอ้ยผมสามารถกินหมดชิ้นได้ผมก็แบบโอ้ไม่ได้มันต้องมีขั้นกว่าอันนี้สิ
มันใช้เวลาเท่าไหร่ในการพัฒนานิวยอร์กชีสเค้กจากคำแรกที่กินจนถึงวันนี้
ห้าปีครับ
ห้าปีเต็มกับการพัฒนาชีสเค้ก
ใช่ครับ กินแล้วบอกได้เลยว่าต้องทุบอกฮะให้มันไหล
<laughs> บอลบอกว่ากินแล้วบอกได้เลยว่าต้องทุบอกต่อไปเป็นอะไร
มีชูครีมครับ คือมันเป็นขนมที่ผมชอบกินครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะแบบสะสมมาลงในในตู้แบบว่าเออเนี่ยแหละแบบวันๆไม่ต้องออกจากร้านอ่ะเดี๋ยวผมก็หยิบไอ้นี่มากินหยิบไอ้นี่มากินอย่างเงี้ย
จริงเหรอคุณผู้ชมผ่านไปแล้วนั้นหนึ่งทีรามิสุจากอิตาลีสองชีสเค้กจากนิวยอร์กสามชูครีมจากฝรั่งเศสแล้วนี่คือ
Monkey Bread ครับ
Monkey Bread
ใช่ครับ
Monkey ที่แปลว่าลิง
ใช่ครับ
Bread ที่แปลว่าขนมปัง
ครับผม
มันทำมาจากกล้วยเหรอครับ
ไม่ฮะมันมันล้อพฤติกรรมลิงที่ลิงมันจะชอบแบบเกาะกันเป็นก้อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
Monkey Bread ก็คือ inspiration มาจากโรงแรมที่เบเวอรี่ฮิลล์
ใช่
ครั้งแรกที่เราไปเจอ
ด้วยครับ
แล้วหลังจากนั้นด้วยนิสัยของบอลเนี่ยตามล่าอีกไหม
ตามล่าแต่ปรากฏว่า Monkey Bread แต่ละที่ไม่เหมือนกันเลยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคอนเซปต์เดียวกันคือมันต้องเป็นแบบว่าเป็นลูกๆๆๆแล้วก็ดึงออกเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละคนก็จะมี texture ที่ตัวเองชอบ
แล้วนี่เหมือนที่ไหนครับ
อันนี้ผมล้อมาจาก texture Kouign-amann แต่ว่าไม่ไม่เหมือนที่ไหนคือที่
อ๋อ texture ก็ไม่เหมือนกันด้วย
ใช่ครับอย่างที่อื่นเนี่ยส่วนใหญ่จะเจอเป็นขนมปังแล้วผมกินแล้วรู้สึกว่าถ้างั้นผมกินขนมปังลูกเดียวก็ได้ไม่ต้องมาดึงอย่างเงี้ยแต่อันเนี้ยเนี่ยพอผมชอบกิน Kouign-amann ปุ๊บแล้วแบบเฮ้ย Kouign-amann บางทีอาจจะใหญ่ไปสำหรับบางคนนะก็เลยทำเป็น Monkey Bread ที่สามารถดึงเป็นชิ้นเป็นคำได้อย่างเงี้ยครับผม texture มันจะใกล้เคียงกันแต่ว่าอันเนี้ย มีอบเชย มีคาราเมลเพิ่มขึ้นจากถั่วพีแคน แล้วก็มีเหล้าวิสกี้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันจะมีความหอม้ซับซ้อนกว่าครับ
โอ มีอีกไหมมีอีกไหมงัดมาเลยบอล
มีพีแคนพายครับ
อ่ะก่อนจะไปถึงแขกรับเชิญแล้วก่อนจะไปถึงขนมที่เรามาลองชิมมาร้อยซอยสิบทั้งทีไม่พูดถึงตู้นี้ได้ยังไง
ขอเชิญครับ
นี่นี่คือแบบตื่นเต้นเลยอะซึ่งจริงๆแล้วปกตินะรายการเราคือจะแบบถ่ายเจาะลึกเรื่องราวของเชฟกับของกินแล้วเราจะขึ้นไปกินกับแขกรับเชิญข้างบนแต่ด้วยความที่วันนี้แขกรับเชิญเราเลือกมาอย่างดีให้เหมาะกับร้านนี้ที่สุดรวมถึงความตื่นเต้นที่มันเกิดขึ้นจนทนไม่ไหวแล้วว่าไอติมตรงหน้าเนี่ยจะถือขึ้นไปสิบถ้วยยี่สิบถ้วยมันก็คงแบบวุ่นวายบอลเราเอาแขกรับเชิญเข้ามาก่อนเลยดีกว่าเอาเข้ามายืนกินไอติมด้วยกันตรงเนี้ยมา
คุณผู้ชมครับ และตอนนี้ ผมได้มาอยู่ที่ร้านไอศครีมแห่งหนึ่ง ย่านกลางเมือง มาดูกันครับว่าวันนี้ผมอาจจะได้เจอมวลงานพลังสารอะไรบางอย่าง ก็เป็นได้
ว่าไงพี่ สวัสดีครับ
แทนแทนแทน
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
โอ้โห
มายืนนี่ก่อนมายืนนี่ก่อน
สวัสดีครับ สวัสดีฮะ สวัสดี
ขอต้อนรับโจ๊กไอศครีม
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
คุณผู้ชมวันนี้ เรามาถ่ายกันที่นี่ร้านที่เราเคยพูดแล้วนี่คือร้านไอศครีมระดับโลกที่อยู่ในเมืองไทยโดยคนไทยรายการเราคอนเซปต์รายการชื่อแทนแทนแทน
ครับ
คอนเซปต์ของเราคือกินข้าวเล่าเรื่องช่อง
ครับ
เล่าเรื่องของบุคคลมีชื่อเสียงไม่มีใครที่มีชื่อเสียงแล้วเหมาะกับการมาถ่ายร้านไอศครีมเท่าโจ๊กไอศครีมอีกแล้ว
โอ้ย
เดี๋ยวเราจะขอคุยกับโจ๊กทีหลังนะ
ครับ
เราให้โจ๊กไอศครีมคุยกับไอศครีมก่อนโจ๊กรอตรงนี้นี่โจ๊กแนะนำให้โจ๊กก่อนบอลเนี่ยเรียกได้ว่าเชฟขนมที่ผมบอกได้เลยว่าทำไอศครีมอร่อยที่สุดในประเทศไทยตั้งแต่ผมเคยกินมาความเห็นส่วนตัวใครอยากดราม่ากูความเห็นส่วนตัว
อืม อืม
ส่วนตัวไง
พี่ตื่นเต้นอะไรพี่
เกาเหลาเกาเหลา
พี่จะมาเวรนี้ผมจะได้เล่นด้วย
อีพีแล้วโดนเยอะ
อ๋อ
สร้างภูมิคุ้มกันป้องกันตัวเองก่อน
อ๋อเป็นพี่เล่นเวรนี้ผมจะได้เล่นด้วยอ่ะมา เรามาไปด้วยกัน
โอเค
มันจะได้อยู่เออ
มันต้องอย่างนี้ดิวะ
เราต้องมาทางทิศทางเดียวกัน เฮ้ยนี่อยู่มิสแกรนด์หรือเปล่าพี่
ซึ่งนี่คือไอ้ฮะ
มันเหมือนมิสแกรนด์ป่ะ สุราษฎร์ธานี
มิสแกรนด์สุราษฎร์ธานี
แบบนี้อ่ะ มันต้องแบบนี้อ่ะ
คือนี่ก็อยากให้ชิมโจ๊ก
ครับ
พี่โจ๊กเคยกินไอศครีมรสน้ำปลาไหม
ไม่เคย
พี่บอล
หรือน้ำปลาไม่เคยแต่เคย เคยได้กินอ่าพริกเกลือ
ไอศครีมน้ำปลา
คำแรกคุณผู้ชมโจ๊กไอศครีมจะชิมไอศครีมรสน้ำปลา น้ำปลาดี
น้ำปลาน้ำปลาจริงด้วยครับ
น้ำปลาจริงด้วยลองก่อนสิ
อืม
น้ำปลาเป็นยังไงพี่โจ๊กแปลกไหม
แปลกแปลกแปลก
น้ำตาลสด
อืม ยังอยู่เพชรบุรี
ใช่ไหม
อืม
มันเป็นน้ำตาลสดจริงๆเลยนะโจ๊กนะ
ใช่น้ำตาลสดจริงอร่อยอร่อยต้องเลียช้อนอ่ะ
บอล ขอกล้วยน้ำว้าเคยกินไอติมกล้วยหอมใช่ไหมครับ
กล้วยหอมเคยกิน
basic basic ทุกที่มีกล้วยหอม
อ่า อ่ะฮะ
แต่สิ่งที่พิเศษคือวันนี้บอลมีกล้วยน้ำว้าโจ๊ก
นี่ เฮ้ยกลิ่นกล้วยหอมมาก
กล้วยน้ำว้าไม่ใช่กล้วยหอม
เออกล้วยน้ำว้าหอมมากอ่ะตกลงเป็นกล้วยหอมกล้วยน้ำว้า
เออ กล้วยน้ำว้า
กล้วยน้ำว้ากลิ่นแรงมากอ่ะ อืมเฮ้ยผมชอบความหนืดเหมือนได้กินกล้วย
ใช่ไหมครับมันมันคือ
กล้วยเย็นอ่ะ
เมื่อกี้กล้วยน้ำว้าแล้วใช่ไหมเป็นไง
โหเคี้ยวเคี้ยวมันปากมาก
กล้วยหอมแต่อันนี้จะไม่บอกอะไรจะให้โจ๊กทายว่ากล้วยหอมกับอะไร
อืม นี่อะไรกล้วยหอมเหรอ
กล้วยหอมครับ
แต่กล้วยหอมกับอะไรให้โจ๊กทายชิมดูชิมดู
ยาจีนอ่ะใช่ไหม
แทนแทนแทน
กล้วยหอมแกงกะหรี่
อ๋อเอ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 อ
แปลกไหม
แปลกแปลกมันมีกลิ่นความแบบเออตอนแรกคิดว่ายาจีนพอพอบอกว่าแกงกะหรี่จีน มีกลิ่นความเป็นแบบ นะ
ใช่ครับ
เออ
ก่อนเราจะไปกินข้าวเล่าเรื่องช่องข้างบนปิดท้ายสิ่งที่คิดว่าคุ้นเคยกับโจ๊กที่สุด
ครับ
เพราะว่าโจ๊กเรียกได้ว่าสร้างมุมของที่บ้าน สร้างโต๊ะสร้างเก้าอี้ ชุดใหม่มาเพื่อรับแขกเพื่อร่วมกินสิ่งนี้ด้วยกัน
อ่าคือข้าวใช่ไหมข้าวใช่ไหม
จัดไปครับ ลองก่อนครับ
อืม อันนี้ก็อร่อย
มันคือมันคือ
คืออะไรอะพี่เบียร์เบียร์โอ้โหแล้วมันจะเมาไหมเนี่ย
แล้วคุณผู้ชมขอต้อนรับโจ๊กไอศครีมเดี๋ยวเราขึ้นไปคุยกินข้าวเล่าเรื่องช่องกันครับ
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to.
แล้วตอนนี้เราอยู่กับโจ๊กไอศครีม สวัสดีครับโจ๊ก
สวัสดีครับพี่
เพราะฉะนั้นต้องถามก่อนว่าทำไมถึงเป็นโจ๊กไอศครีม
ระดับแรกเลยเป็นเกียรติอย่างมาก
เป็นเกียรติเลยใช่ไหม
ที่ได้มาแบบพี่ได้เชิดชูผมขนาดนี้ดูดิผมต้องแต่งใส่สูทร้อนชิบหาย
แต่แต่เขาให้เกียรติเราแค่ครึ่งเดียว
<laughs> เอาจริงนะผม ไม่ได้มีโอกาสได้กินอาหารอร่อยอร่อยแบบพี่พี่เลือกกินมาแล้วทั่วประเทศ
เพราะวันนี้ที่เราจะมาเราจะมาโชว์เวอร์ชั่นใหม่ของเชฟบอล
อืม
ว่าเขาไม่ได้ทำแค่ไอติมเดี๋ยวเขาจะเอาขนมมาให้เรากินไปคุยไปเหมือนกินข้าวเล่าเรื่องช่องวันนี้กินขนมเล่าเรื่องช่อง
อืม ครับ
โจ๊กไอศครีมอ่ะย้อนกลับไปทำไมโจ๊กไอศครีม
ไอศครีมเนี่ยมาจากรายการไอศครีมครับ
ชื่อรายการ
ชื่อรายการไอศครีมรายการผีพี่
เฮ้ยเป็นรายการเกี่ยวกับผีแต่ชื่อไอศครีม
ใช่ ใช่เป็นอะไร สกรีม
อ่า
กรีดร้อง
อ๋อ
ก็เลยเป็นรายการไอศกรีม
แล้วเราเป็นพิธีกรวันนั้น
ใช่เราเป็นเป็นพิธีกร
นี่เป็นผลงานสร้างชื่อของโจ๊กไอศครีมเลยป่ะ
ก็ทำให้คนรู้จักผมมากขึ้น
แล้วก่อนนั้นเราทำอะไรก่อนจะเข้ามาอยู่ใน YouTube
ก่อนนั้นผม ผมเป็นครูพี่
โจ๊กไอศครีมเคยเป็นครูมาก่อน
ใช่
ทรงนี้เลยป่ะ
อ่าตัดผมสั้นหน่อย แต่ทรงนี้
สอนอะไร
สอนดนตรีพี่
โจ๊กไอศกรีมเล่นดนตรีได้ด้วย
ผมจบเอกดนตรีผมจบเอกโอเปร่าเอกร้องเพลงอะ
สักท่อนสิครับอ่ะ
เดี๋ยวนะเพลงอะไรดีวะโอ้โหไม่ได้ร้องไปสิบปีแล้ว
วันนั้นเขาร้องเพลงไอ้นี่ ออกโซเชียลมีเดียแล้วเป็นโอเปร่า แล้วลูกลูกมากดปิดอ่ะ
<laughs> เพลงอะไรวะพี่จำไม่ได้
เพลงเด็กอ่ะร้องเพลงเด็กอ่ะ
อ๋อ Head Shoulder
Head Head Shoulder Knee อ้าวเดี๋ยวเรามาดู Head Shoulder Knee and Toe เวอร์ชันโอเปร่าของโจ๊กไอศกรีม
Head, shoulder, knee, and toe, knee and toe. Head, shoulder, knee, and toe, knee, and nine, and more and nine, Head, shoulder, knee, and toe.
คุณผู้ชมและที่จบไปเนี่ยคือโอเปร่าโดยโจ๊กไอศกรีม
Head and shoulder
แล้วเราวันนั้นอะไรดลใจให้เราเข้าไปเรียนเอกดนตรีแล้วเป็นโอเปร่า
ผมชอบเล่นดนตรีอยู่แล้ว ก่อนหน้าที่จะเลือกไปเรียนดนตรีเนี่ย ผมเอ็นติด แต่แบบว่าส่งคะแนนเอ็นอ่ะ ส่งไปเรื่อยเปื่อยอ่ะ เออ คือแบบอันไหนคะแนนเราถึงก็ส่งไปอ่ะ แล้วมันติดพี่ ให้ทายว่าหน้าอย่างผมติดอะไร
ทรงนี้เหรอ
เออ
อ่ะ interior สถาปนิกอ่ะ
ผมติดมนุษยศาสตร์ภาษาเกาหลี จริงๆพี่ ติดมนุษยศาสตร์ภาษาเกาหลี
พูดได้ไหม
พูดไม่ได้ ไอ้เหี้ยติด ติดแล้วมันมันเป็นมหาลัยต่างจังหวัด เราไม่ได้อยากจะไปไงไม่ได้อยากไปต่างจังหวัด แต่ถ้าแบบ
แต่นี่ถ้าเกิดไปเรียนนะ
เออ
ผมเผลอไปเล่นซีรีส์นะ
โอ้แน่นอนพี่ นี่ผมยังรู้สึกแบบเออรู้สึกผิดว่าทำไมเราไม่เรียนสุดท้ายบั้นปลายชีวิต เราก็ได้มีมีเมียเป็นคนเกาหลี
ก็ยังดีใช่ไหม
เออยังยังน้อยๆยังคุยกับญาติ
คุ้มหน่อยคุ้มหน่อย
อย่างน้อยคุยกับญาติรู้เรื่อง ตอนทุกวันนี้ไปหาญาติที่นู่นก็โอ้โหท่านเสีย ฮันสนุโมฮันสโม พูดอะไรวะแล้วคือภาษาอังกฤษก็ไม่รู้ จนแบบว่า เฮ้ย มันมีแอปเว้ย มีแอป
อ่ะเดี๋ยวคุณผู้ชมเมียเขาเป็นคนเกาหลี
เออ ใช่เป็นลูกครึ่งเกาหลี
เออแล้วญาติเมียคือเป็นคนเกาหลีหมดเลย
เออ เวลาไปก็จะไปเฮ้ย มีแอป เปิดแอปเลย ก็พูด พูดภาษาไทย แล้วก็เป็นตัวหนังสือ ให้เขา
เอาให้เขาอ่านภาษาเกาหลีเอา
ให้เขาอ่า แล้วให้เขาก็พูด ขนแก่พี่ โซ่ทำมันสนมฮันสมาลาอ่าคุณลุงลืมกดครับ นี่กูอยู่มาหลายวันคือแบบ เฮ้ย คุยอะไรกันวะเนี่ย
แต่สุดท้ายนั้นเราก็เลยไม่ได้เลือกเรียนเกาหลี
ไม่ได้เลือกเรียนอย่างเงี้ย
เอาแล้วอะไรเป็นจุดเปลี่ยนที่อยู่ดีโจ๊กไอศกรีมมาทำรายการ YouTube
อ่าเอาจริงๆแล้วเนี่ย มันเป็นครูก่อน ผมไปสอนสอนปอนุบาลปสามปหก คือแบบ วันแรกไปเลยงงเลย สอนเปียโน
อ๋อ
คีย์บอร์ดอ่ะเออสอนคีย์บอร์ดแล้วเขาก็ส่งมาเรียนโดยที่เขายังไม่ได้ บอกเด็กว่าอันไหนคือมือซ้ายและมือขวาพี่เด็กสามขวบไปกดอะไรก็ไม่รู้ซึ่งแบบจะไปสอนยังไงวะ
แล้วสอนได้ไหม
ก็สอนไปสอนสอนให้มันเขาเขาเล่นนู่นเล่นนี่ทำกิจกรรมเล่นอะไรเขาไปแล้วทีนี้ผมแค่รู้สึกว่า มันไม่ใช่ตัวผมพี่ผมเป็นอย่างเงี้ยแล้วด้วยความที่ครูมันจะต้องมีมีลุค
อ๋อนี่เราเป็นแบบนี้
อืม
เราไม่ได้แบบแสดงใช่ไหมเนี่ย
ไม่ได้แสดงพี่นี่
นี่เป็นเราจริงๆเลย
เป็นเราจริงๆคือแม่อยากให้เป็นครูก็เลยบอกแม่ตอนตอนรับปริญญาบอกว่าเอ้ยผมจบมาปุ๊บได้งานเลยไง หนึ่งปีละทำมาสามเทอมแล้วเออขอ ตอนนี้ตามใจแม่ละ ขอตามใจตัวเองบ้างแล้วกัน ไม่เป็นครูแล้วนะ อ่ะพอพูดงี้แม่ก็เริ่มอ่อนเว้ยเออก็ตามใจเขาแล้วไง อยากไปทำอะไรไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกัน ก็เลยแบบเออทำอะไรดีวะทำอะไรดีวะทำอะไรอ๋อ อยากเป็นอยากทำ ครีเอทีฟจนแบบว่าไปเป็น Creative Workpoint ทำได้อยู่เชื่อไหมพี่ ผมไปทำรายการเด็กอ้าวเป็นครูมาเนี่ยทำรายการเด็ก เขาทำมากันทั้งหมดเลยนะไม่เคยที่จะ ช่องที่จะตีกลับไม่ผ่านเซ็นเซอร์ผมทำเทปเดียวตีกลับมาแก้เซ็นเซอร์
รายการเด็กยังโดนเซ็นเซอร์ตีกลับเลยเหรอ
ใช่ใช่ผมรายการนั้นไม่ใช่รายการกุ้ยจู้ผมไปทำ
โอ้ยดัง
ใช่ใช่รายการกุ้ยจู้ผมผมทำจากคนแม่งแบบมองว่าผมแม่งทำอะไรไม่เป็นอะไรเงี้ยเออทำอะไรไม่เป็นเลยแล้วแบบมึงจะทำทีวีได้เหรอพอผมไปอยู่นั่นอยู่ปีหนึ่ง ผมได้รางวัลเออ
อ๋อโจ๊กไอศครีมเคยได้รางวัลจากการทำ
ไม่รางรางวัลจากจากของรายการอะคือรางวัลก็คือคนที่คิดทีมที่คิดอ่ะผมก็อยู่หนึ่งในทีมนั้นที่คิดไงแต่ก่อนหน้านั้นอ่ะผมก็จบมาใหม่ๆผมก็เป็นพิธีกร
อ่า
เอ็ม ซี ไปเรื่อยอะไรเงี้ยคือด้วยความที่เราเป็นคนตลกปกฮาเขาก็เอาไปเล่นแล้วก็จะมีแบบว่ามีงานงานหนึ่งเขาก็แบบว่าใช้ผมคนกำกับเวทีก็บอกว่าเฮ้ยเอาอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แล้วก็จะมีแบบผู้ใหญ่ของที่เขานับถืออะไรเงี้ยมาดูแบบเฮ้ยโจ๊กแม่งเป็นไม่ได้หรอกแม่งไร้สาระผมก็แบบอยากว่ะ อยากจะทำให้เขาเห็นว่าว่ากูทำได้ ก็ทำตามสคริปต์เลย คนเบื่อผู้กำกับเวทีมันบอกว่าเฮ้ยมึงคนง่วงแล้วเล่นตลกเลยเล่นบุ๊บบุ๊บบุ๊บสุดท้ายแม่งบอกมึงทำไม่ได้ ผมก็จำหน้าแม่งไว้ <laughs> อยากเจอเขาแล้วผมจะขอบคุณเขามันคือแบบ bad sometime good ว่ะพี่
แรงบันดาลใจนะเป็นแรงแรงผลักดันมันคือแรงผลักดันที่ทำให้เรามาถึงจุดวันนี้
ใช่ ใช่ อ่า
ก่อนจะก้าวไปถึงจุดต่อไปอ่ะเดี๋ยวเราขนมมากินไปคุยไป
อ๋อกินไหมคุยไหม
เชฟบอลเชิญครับ
ขอบคุณครับ
อ่า
นี่คือชีสเค้ก
นี่คือชีสเค้กโจ๊ก
ลูกสาวผมชอบกินมากเลยชีสเนี่ยแล้วลองกินดู อืม
อือหือ
อร่อยเอาจริงๆผมไม่ได้เป็นคนชอบกินชีส
อืม เหมือนที่เชฟบอลบอกเลย
อร่อย
มันมีความเป็นคัสตาร์ดอะ ที่เข้มข้นแล้วก็เหนียว texture มันคือแบบชีสเค้กเลย
ว่ามันเข้ากันอ่ะ
อืมอร่อยจริง ขับมาต่อไปอยู่เวิร์กพอยต์ออกมา
อืม อืม
แล้วมันเป็นยูทูบเบอร์เลยป่ะ
ตอนนั้นนะผมอะอยู่ Workpoint เนี่ยผมเป็นโจ๊กไอศกรีมละ
เราทำไปด้วยคู่กัน
ทำเบื้องหน้าและเบื้องหลังในเวลาเดียวกัน
ก็คือเราอยู่ Workpoint
ครับ
แล้วเราก็ออกมาทำช่องใน YouTube โจ๊กไอศกรีม
ใช่ฮะ
ก็คือเราเราเริ่มไงเริ่มพาไปเรื่องผีอย่างเงี้ยเหรอพาไปดูบ้านผีเหรอ
ใช่คืออย่างนี้มันเป็นรายการผีที่แบบ แนวใหม่พี่
แนวใหม่คือยังไงไม่เหมือนพี่ป๋องอะไรเงี้ย
แล้ว ไม่ไม่ไม่อย่างนั้นคือเขาจะไปเป็นแบบ น่ากลัวน่ากลัว
อืม
เราไปเล่นตลกให้ผีดูบางคนก็มองแบบเฮ้ยเหมือนลบหลู่หรือเปล่าอะไรเงี้ยผมก็บอกว่าอันนี้มันการพิสูจน์ผีผมก็ใช้วิธีวิธีการพิสูจน์อย่างที่พวกเขาเขาทำกันแต่ก็ด้วยความที่พวกเราตลกโปกฮาอย่างเช่นเจอของเส้นอากินไหมพี่หยิบให้เพื่อนกินหรือว่าเจออะไรมาไหว้ก็อ้าวมอบพวงมาลัยให้นะครับอะไรเงี้ยก็เล่นตลกไปแล้วก็มีมูดน่ากลัวมีนู่นนี่อะไรเงี้ย
ซึ่งในทางปฏิบัติจริงๆก็เหมือนลบหลู่
เรียกว่าพิสูจน์ผีมากกว่าพี่
ว่าว่าถ้าเราไปลบหลู่เนี่ยจะเจอไม่เจอ
อืม
เจอไหม
ไม่เคยเจอ มันจะมีแบบว่าช่วงหนึ่งเขาก็จะแบบจะมีคนที่แบบว่าดูดูพวกเราแล้วหมั่นไส้เราอย่างเงี้ยแน่จริงมึงไปที่นี่ดิอันดับหนึ่งของประเทศ
เราไปไหม
ไปพี่
เจอไหม
ไม่เจอ
เราพูดได้เต็มปากเต็มคำเลยไหมวันนี้ว่าผีไม่มีจริง
ไม่เคยบอกว่ามีจริงหรือไม่มีจริง แต่ว่าผมแค่รู้สึกว่าไม่มีใคร concern ได้ว่าอันไหนที่มีจริงหรือไม่มีจริงเพราะมันยังพิสูจน์ไม่ได้บางคนก็มองว่าเฮ้ยมึงทำรายการผีเนี่ย มึงทำรายการผีเนี่ยมึง ไม่กลัวผีเหรอวะ
เรากลัวไหมจริงเรากลัวผีไหม
ผมตอบทุกรายการเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยน ไม่มีกินน่ากลัวกว่าเยอะถ้าผมวันหนึ่งผมมีกินแล้วผมรวยแล้วเนี่ยผมจะกลัวเมื่อไหร่ก็ได้พี่ ถูกไหมผมไม่กล้าขับรถไปต่างจังหวัดคนเดียว ผมสามารถจ้างใครไปก็ได้ผมจ้าง พี อาร์ ไปเจ็ดคนก็ได้นั่งรถเป็นเพื่อนกูหน่อยอ่ะพวก พี อาร์ คุยเก่งอยู่แล้ว
เจ็ดคนเลยเหรอ
ใช่ ใช่แต่ตอนนี้ผมก็ก็ยังอยาก ยังอยากกลัวผีนะพี่คือตอนเพราะยังไม่มีกิน
วันนี้พามากินเอามากินอีกเอามากินอีก
อืม
อันนี้ Monkey Bread นะครับ
อุ้ยหน้าตาน่ากินมาก
เขาเรียก monkey bread เพราะอย่างนี้ครับโจ๊ก
มังกี้คืออะไรอ่ะลิงเหรอ
ลิงครับ
มันเป็นของที่ต้องแบบใช้มือหยิบออกมาเหมือนลิงแย่งกันกินอ่ะ
อ๋อเหรอ
อันนี้เป็นชูครีมครับไส้วานิลากับไส้กาแฟคาราเมลครับ
ไส้อร่อยมากกลับมาต่อกันที่ของหวานตรงหน้าแล้วกับโจ๊กไอศครีม
ครับ ครับผม
อ่ะเราไปทำรายการมา นั่นคือสร้างชื่อเลย
ครับ
แล้วหลังจากนั้นไปทำอะไรต่อ
ก็ทำรายการอยู่เรื่อยๆนะพี่คือ
ก็อยู่ในวงการบันเทิงไปแล้ว
ก็อยู่ในอยู่ในวงการบันเทิงไปเรื่อยๆนะพี่ผมมีทั้ง พากย์เสียง โฆษณาอะไรเงี้ยก็ไปเล่นหนังเล่นซีรีส์
แล้วเรามีแผนอะไรในอนาคตเรามองเห็นโจ๊กไอศครีมในอีกสิบปีข้างหน้าทำอะไร
เออ ความฝันผมคือผมอยากนอนอยู่บ้านแล้วมีเงินใช้ว่ะคือแบบ
จริงทำประกันสุขภาพไว้ถ้าเป็นอัมพาตนอนอยู่บนเฉยๆประกันจ่ายให้เงินใช้ทุกเดือนนะ
<laughs> ใช้ทุกเดือนนะแล้วตายได้อีกต่างหาก
ได้ใช่
แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าแบบบั้นปลายชีวิตเลยนะผมเบื่อกรุงเทพพี่ เออผมอยากจะเป็นแบบเคยแบบดูหนังฝรั่งนะ แบบว่าเป็นนายอำเภอมีดาวติดขี่ม้าไปซื้อข้าวแกงกลับมาอยู่ต่างจังหวัดอะไรเงี้ยเออมีปืนเหน็บเอวหน่อยอะไรเงี้ย
ไม่ได้อยากไปอยู่เกาหลงเกาหลีอะไร
กับข้าวบ้านเขาไม่ได้ถูกปากเราอะ
แต่ผู้หญิงเขาถูกปากเรา
เราถูกปากเขา ไม่ <laughs> ได้จะไปอยู่เกาหลี
ไปไปไปเจอกันที่ไหนยังไงเนี่ยคนเกาหลีที่มีครอบครัว
เอาเรื่องจริงป่ะ
ลูก จริงเอาจริงเลย
มาในเวิร์กพอยต์แล้วก็ข้ามถนนมาแล้วก็ปวดขี้พี่ปวดขี้มากแล้วเขาก็ยืนรอรถอยู่ ยืนรอรถเข้าโทรศัพท์ไปซ่อมแล้วก็เขามองหน้าผม เขามองหน้าเลิ่กลั่กผมก็ยิ้มให้สวัสดีครับอ่ะด้วยความที่
เราไม่มีชื่อเสียง
เรา เรามีชื่ออยู่แล้วอะไรเงี้ยเพราะเพราะว่ากลุ่มคนอายุเท่านี้ น่าจะน่าจะรู้จักเราแหละสวัสดีครับ
น่าจะรู้จักเรา
แบงค์ทักผมเลย เอ้าไปไหนอ่ะเอ้ามาจากเนี่ยอ๋อเป็นไงบ้างงูนงี้เป็นไงบ้างงูนนี่นั่นถ่ายรูปกันอะไรเงี้ย
ก็คือเขารู้จักเราอยู่แล้ว
ไม่รู้จักเขาคิดว่าเราหน้าคุ้น หน้าคุ้นๆก็คงน่าจะเป็นคนรู้จักแหละก็ทักหน่อยเดี๋ยวถ้าไม่ทักเดี๋ยวหาว่ากูหยิ่งสุดท้ายเพื่อนก็บอกมึงไม่ใช่เพื่อนเรา <laughs> ไอ้นี่โจ๊กไอศครีมเอาเหรอเขาก็เลยแบบ ส่งมาขอโทษนะว่าแบบ
นึกว่าเพื่อน
เอออะไรประมาณนี้
เราก็บวกเลย
แล้วเราก็คุยไปเรื่อยเปื่อยอะไรเงี้ยไงพี่เจอกันแบบปวดขี้ได้เมียเขาไปเคลมโทรศัพท์ผมเคลมเคลมเขาเลย
วันนี้ก็เลยทำให้โจ๊กเนี่ยก็อยู่กับครอบครัวเยอะมาก
ครับพี่
แล้วก็อย่างที่บอกว่าเป็นที่มาที่เราชวนโจ๊กมาเพราะเราอยากให้โจ๊กเป็นแรงบันดาลใจให้เด็กๆสมัยนี้เด็กสมัยนี้เหมือนโจ๊กมีลูกอ่ะโจ๊กรู้อยู่แล้ว
อืม
ลูกชอบดู YouTube
อืม
เด็กสมัยนี้ฝันอยากทำ YouTube
อืม
เพราะฉะนั้นวันนี้ให้โจ๊กมาฝากข้อคิดหรือว่าแบบเทคนิคทำไง ให้เด็กที่ฝันใน YouTube ได้มี YouTube ทำไงให้อยากจะเป็นที่รู้จักและเป็นที่รู้จัก ให้โจ๊กฝากกับคนดูได้เลย
อ๋อ ก็อันดับแรกครับสิ่งที่ยากที่สุดคือการลุกขึ้นมาทำครับ ถ้าเราคิดแล้วเราลุกขึ้นมาทำสิ่งนั้นมันจะคือจะประสบผลสำเร็จครับถ้าเรามัวแต่คิดแล้วไม่ทำสักทียังไงมันก็ไม่เสร็จครับ เรื่องการวางแผนต่อไปว่าเราจะเป็นยังไงต่อเนี่ยขอให้ลุกมาทำก่อนดีกว่า เป็นไงชีวิตโคตรเท่
โอ้โหขมชิบหายเลย
ปกติผมไม่ค่อยพูดอะไรคำคมๆผมเขิน
ก่อนจะจากกันไป อ่ะเชฟบอล เมนูไฮไลท์สุดท้ายเดี๋ยวเราจะกินพร้อมโจ๊กเลยเดี๋ยวเราจะรีวิวให้ดูว่าทีรามิสุหนึ่งใน item ลับจากอิตาลี แล้วเชฟบอลเขาใช้เวลา
นี่เหรอ
ทั้งชีวิตในการคิด
อุ้ย
ว่าทำไงให้ทีรามิสุ
<laughs> เทตกไปแล้ว
ไม่ได้ของตกพื้นโจ๊กก็กิน
โอ้กินได้สบายมาก อืมอร่อย
เดี๋ยวเรามากินพร้อมกับโจ๊กนะแล้วก็ ฝากติดตาม ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ ใครชอบก็ช่วยแชร์ ใครไม่ชอบก็เหมือนเดิม คอมเมนต์อะไรก็ได้ ไอแทนสู้คน ต้องมาลองกัน Baked by Ball เจริญนครซอยสิบนะ เลขที่หนึ่งร้อย นอกจากไอศครีมระดับโลกที่เคยบอกไปแล้ว เวอร์ชั่น สองจุดศูนย์ ของที่นี่คือการมีเบเกอรี่ต่างๆมากมาย
เขาฉีกเหรอแล้วกัดอย่างนี้ได้ไหมฮะ
เออกัดเลย
อ๋อของอย่างอ่ะ
อืมสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
กว่าครับ สวัสดีครับ
เป็นขนมที่นี่
อร่อยไหม
มีมีสนใจโฆษณาติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า ห้า หก ห้า สี่ สอง สี่ สอง